สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรเร่งผิวหน้าให้ขาวเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะช่วยลดฝ้ากระจุดดำได้เร็วมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ ช่วยลดสิวด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ใช้ดีมากเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือผงมะขามค่ะ หรือจะใช้เป็นมะขามเปียกก็ได้นะคะสำหรับน้ำมะขามเปียกนะคะ เราละลายกับนมเปรี้ยวหรือว่านมรสจืดคือจะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีนมเปรี้ยวหรือว่านมรสจืดก็ละลายด้วยน้ำเปล่านะคะสำหรับผงมะขามหรือว่ามะขามเปียกนะคะ เขาก็ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยเร่งให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้ผงมะขามหรือว่ามะขามเปียก หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมะเขือเทศค่ะ จะใช้เป็นมะเขือเทศสดแล้วนำมาคั้นเอาน้ำก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศกล่องก็ได้ค่ะ สำหรับน้ำมะเขือเทศเขาก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆ ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำมะเขือเทศ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำส้ม apple cider ค่ะ สำหรับน้ำส้ม apple cider ก็มีขายตามห้างสรรพสินค้านะคะ ถ้าใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ จะใช้เป็นน้ำมะนาวแทนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นวิตามินซีแทนก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่มีน้ำส้ม apple cider ก็ไม่ต้องใส่นะคะ สำหรับน้ำส้ม apple cider เขาก็จะช่วยในการกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยลดสิวด้วยค่ะ ช่วยเร่งผิวให้ขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำส้ม apple cider ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ หรือว่าช่วงเย็นนะคะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอของเราได้เลยค่ะ แล้วก็นวดบนเบาๆ เน้นๆบริเวณที่เป็นฝ้ากระจุดดำหรือว่าผิวที่ไหม้แดดนะคะ ผิวที่ดำคล้ำค่ะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือว่า สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ส่วนใครที่ผิวดำไหม้แดดหรือว่าผิวดำคล้ำหรือว่าเป็นฝ้ากระจุดดำที่หนาๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันค่ะ ส่วนใครที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรได้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ ซึ่งสูตรนี้จะช่วยเร่งผิวให้ขาวเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ผิวก็จะเรียบเนียนด้วยนะคะ เวลาแต่งหน้าก็แต่งหน้าได้เนียนแล้วก็ทนยิ่งขึ้นค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ